โสโคปนะภันเตกฐินัตถาโร ภควตาบุคลาสาอัฏฐารวเสเนวะอนุญญาโต นาญญตลาบุคลาสาอัฏฐาราอัฏฐตังโหติกฐินันติหิวุตังภควตา นาสังโฆวาคโนวากฐินังอัฏฐารติ สังฆสัจจาคโนสัจจาสามัคคียาบุคลาเสวะอัฏฐารา สังฆสปีคโนสปีตาเสวะบุคลาสปีอัฏฐตังหูติกฐินัง อิดานิกสิมังกฐินดุสังดัสสามากฐินังอัฏฐาลิตุง โยชินเนจีวโรวาดุปลาจีวโรวา โยวาปนาอุสหิสติอัจเชวาจีวระกัมมังนิทาเปตวา สัพพวิธานังอปริหาเปตวากะทินังอัฏฐาลิตุง สมัทโทภวิสติ โสโคปนะภันเตกฐินัตถาโร ภควตาบุคลาสาอัฏฐารวเสเนวะอนุญญาโต นาญญตลาบุคลาสาอัฏฐาราอัฏฐตังโหติกฐินันติหิวุตังภควตา นาสังโฆวาคโนวากฐินังอัฏฐารติ สังฆสัจจาคโนสัจจาสามัคคียาบุคลาเสวะอัฏฐารา สังฆสปีคโนสปีตาเสวะบุคลาสปีอัฏฐตังหูติกฐินัง อิดานิกสิมังกฐินดุสังดัสสามากฐินังอัฏฐาลิตุง โยชินเนจีวโรวาดุปลาจีวโรวา โยวาปนาอุสหิสติอัจเชวาจีวระกัมมังนิทาเปตวา สัพพวิธานังอปริหาเปตวากะทินังอัฏฐาลิตุง สมัทโทภวิสติ โสโคปนะภันเตกฐินัตถาโร ภควตาบุคลาสาอัฏฐารวเสเนวะอนุญญาโต นาญญตลาบุคลาสาอัฏฐาราอัฏฐตังโหติกฐินันติหิวุตังภควตา นาสังโฆวาคโนวากฐินังอัฏฐารติ สังฆสัจจาคโนสัจจาสามัคคียาบุคลาเสวะอัฏฐารา สังฆสปีคโนสปีตาเสวะบุคลาสปีอัฏฐตังหูติกฐินัง อิดานิกสิมังกฐินดุสังดัสสามากฐินังอัฏฐาลิตุง โยชินเนจีวโรวาดุปลาจีวโรวา โยวาปนาอุสหิสติอัจเชวาจีวระกัมมังนิทาเปตวา สัพพวิธานังอปริหาเปตวากะทินังอัฏฐาลิตุง สมัทโทภวิสติ โสโคปนะภันเตกฐินัตถาโร ภควตาบุคลาสาอัฏฐารวาเสเนวะอนุญญาโต นาญญตลาบุคลาสาอัฏฐาราอัฏฐตังหูติกตินันติหิวุตังภควตา นาสังโฆวาคโนวากตินังอัฏฐารติ สังฆสัจจาคโนสัจจาสามัคคียาบุคลาเสวะอัฏฐารา สังฆสปีคโนสปีตาเสวะบุคลาสปีอัฏฐตังหูติกตินัง อิดานิกสิมังกตินาดุสังดัสสามากตินังอัฏฐาลิตุง โยชินโนจีวโรวาดุปลาจีวโรวา โยวาปนาอุสหิสติอัจเชวาจีวรกัมมังนิทาเปตวา สัพพวิธานังอาปริหาเปตวากะทินังอัฏฐาลิตุง สมัทโทภวิสติ.